สวัสดีจ้า พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ในช่วง 10 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ พี่นี่สิมานำเสนอ แกงอ่อมไก่ค่ะ แกงอ่อมไก่ค่ะ พี่นี่สับไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนประกอบก็สิมี หอมแดง พริก ตะไคร้ พี่นี่สิใส่ใบชะพลูนำ ใบอีเลิศค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ใส่อันคะนออีกเคิ่งก้อนค่ะ แล้วก็พี่นี่สิอ่อมใส่บักอือค่ะ ฟักทอง แล้วก็ผักชี แล้วก็ผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ มาลงมือกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาลงมือกันเลย พี่นี่ก็สิใส่หอม ตะไคร้ พริกค่ะ ตำไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งบ่ได้เสียเวลา พี่นี่เฮ็ดแบบว่ารสชาติเข้มข้นเด้อจ้ะ ตำพอบุบๆ ค่ะพี่น้อง บ่ตำแหลกคักดอก พี่นี่ก็ใส่คะนอเคิ่งก้อน คะนอหมูค่ะ สิได้มีรสชาติกลมกล่อมเนาะค่ะเนาะ ผงชูรสใส่ปลายช้อนเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ปลายช้อนเท่านั้น เพราะว่าคะนอก็มีแล้วเนาะค่ะเนาะ ผงชูรสเนาะ พี่นี่ว่าได้นี่ แล้วก็พี่นี่ก็สิใส่ปลาร้านำค่ะ ปลาร้านำ นี่ค่ะ ปลาร้า 1 ทัพพีครึ่งเนาะค่ะเนาะ เอา 1 ทัพพีครึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วพี่นี่ก็สิเอาไข่ไก่ใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไก่สับไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอาลงเลยค่ะ เอาลงเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งจะๆ เลยเนาะค่ะเนาะ พอไก่ได้ที่ พี่นี่ก็สิปิดหม้อไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ปิดไว้แล้ว พอไก่สุก 20% เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่เลย ฟักทองค่ะ ฟักทอง ใบชะพลูจ้ะพี่น้อง แซ่บเด้ พอฟักทองสุกค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาใส่ผักที่เป็นชะพลู ผักชี ผักชีลาว แล้วก็ผักอีตู่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นการเสร็จพิธีค่ะ จ้า พอฟักทองได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วได้ที่ เฮากะใส่ผัก ใบชะพลู ผักชี แมงลัก ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง หอมๆ เลยค่ะ นี่อยากแกงพิเศษพิเศษแหน่จักหน่อย บ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะ เพราะว่ามันเป็นแกงอ่อมลาวๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ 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 มากินแกงอ่อมไก่นำกันค่ะ แกงอ่อมอีสานค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะ บรรยากาศร่มรื่น ค่ะ แจ่ว บ่จำเป็นต้องมีแจ่ว แต่ว่าพี่นี่มักมีแจ่วเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ตำไว้เทื่อละกิโลค่ะ เอาใส่ตู้แช่ไว้ ตู้น้ำแข็งไว้ค่ะ พี่นี่ก็เอาออกแค่เคิ่งเดียวค่ะ ค่ะ มาค่ะ มา มากินข้าวกับอ่อมไก่กับพี่นี่เด้อค่ะ พี่นี่ใส่ผักอีเลิศนำเด้อจ้ะ เป็นอ่อมแบบคล้ายๆ กับอ่อมมันปลาไหลหยังประมาณสิจ้ะ แซ่บคักพี่น้องค่ะ มา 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 แกงหม้อเดียวน้อยๆ แกงเอาเจาะ รสชาติเข้มข้น รสชาติดีดีค่ะ มีแต่ของสดๆ ทั้งนั้นเลย พี่นี่ใส่อันเคล็ดลับของพี่นี่คือใส่คะนอเคิ่งก้อน ถ้ามันหน่อย ไก่ซื้อมาจากโลตัสค่ะพี่น้อง บ่แม่นไก่บ้าน เพราะว่าไก่บ้านมันสิเหนียวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ มาค่ะพี่น้อง มาเด้อ มา มา รสชาติดีดี พี่นี่สิบ่ใคร่มักผัดมักหยังดอกจ้ะ เพราะว่าสุขภาพเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็ซื้อผัก ซื้อนี่ ผักที่ซื้อมาคือผักชี นอกนั้นกะของสวน พยายามกินของสวนให้มากที่สุดค่ะ พี่นี่ไปอยู่สวิตพี่นี่กันออมให้คนสุโขทัยกินค่ะ แล้วก็ว่าแซ่บ ตอนนี้ เพิ่นเป็นอันเพิ่นบ่ใครเฮ็ดกับข้าวเพิ่นบ่รู้จักพี่นี่กะ เฮ็ดไปสู่เพิ่นกินเพิ่นเลยว่าพี่นี่ทำไงว่าซั่น ก็เลยบอกสูตรเพิ่น เฮ็ดเป็นบ่บู คนสุโขทัยค่ะ หมู่รุ่นน้อง คบกันมากกะบ่ใครว่าสิถือกันดอกค่ะเพราะว่าความเข้าใจผิดกันเนาะค่ะเนาะหมู่รุ่นน้องไปพร้อมกัน ไปอันเพิ่นไปวันที่14พี่นี่ไปวันที่15บัดที่นี่ เขาจะผิดกัน เรื่องผู้หญิงผู้หญิงนั่นแหละจ้ะพี่น้องคะ บัดที่นี่ อยู่ไปอยู่มาบัดพี่นี่สิกลับมาเมืองไทยพี่นี่เลยบอก ขอโทษเขา ขอโทษเขาถึงสิถูกสิผิดก็สร้างพี่นี่ขอโทษเขา พี่นี่กะเขากะอโหสิกรรมให้แต่ว่าเขาหน้าบึ้งตึงคือเก่า <laughs> รสชาติเข้มข้นพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก ใส่น้ำหน่อยๆเด้อค่ะ อันพี่นี่ก็เฮ็ดอยู่ต้นคลิปเนาะค่ะเนาะ แซ่บคัก อื่นพี่นี่สิแกงหน่อไม้แกงเปื้อ พี่นี่คาใจกับผู้ใดตอนที่พี่นี่กลับมาอยู่เมืองไทยน่ะพี่นี่ต้อง ไปคุยเขาก่อน เขาสิ ยกโทษให้บ่หยังประมาณสิ เขาบอกว่าไม่เป็นไรว่าซั่น แต่ว่าเขาบ่ส่งยิ้ม เขาบ่ยิ้ม เขาบ่ยิ้มก็บ่เป็นหยังแต่ว่าพี่นี่ได้เว้าแล้วเนาะค่ะเนาะว่า ยกโทษให้กันซะก่อนสิกลับมาเมืองไทย นี่ล่ะคบกันมา คบกันแบบว่า ผู้หญิงไทยคบกันสิมีเรื่องแบบผู้หญิงผู้หญิงทะเลาะกัน ค่ะ โอ้ยพี่นี่ทะเลาะกันกับเขาจนพี่นี่ผอมลงไหมคะ4 กิโล ที่เขาว่าพี่นี่ว่าอีขอท่านล่ะจ้ะ บัดที่นี่พี่นี่กินข้าวบ่ได้แหม กินข้าวบ่ได้อุ้ยผอมลง4 กิโลพี่น้องแม่นธรรมดา กินข้าวบ่ได้ เขาว่าให้คักโพด คุณว่าให้พี่นี่แหละจ้ะเพิ่นได้มาเอา ทองมาจำ เอาทองมาจำนำพี่นี่ ด่ากะด่ากันคักโพดเนาะ อยากลูกบ่มีพ่อมีแม่แหมจ้ะเขาเจ้ารวยเขาเจ้าได้ไผก็ได้ จนกินข้าวบ่ได้ นั่งกินนำผัวกะย้านผัวว่าบ่กินนำกะกินซื่อๆแต่ว่ายำอยู่หั้นบ่กลืนไหมคะพี่น้องคะ แต่ว่าก็กรรมไผกรรมมันดอกจ้ะพี่น้อง กรรมไผกรรมมัน พี่นี่กินข้าวแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ากินข้าวบ่แซ่บแต่ว่าป่วยพี่น้องเอ้ย พี่นี่ขอกินข้าวแซ่บดีกว่า เนาะ แต่ว่าเฮาก็ออกกำลังกายนำเนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันพักของพี่ นอนตื่นสายหน่อยพรุ่งนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่บาตรเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่สิออกคลิปพี่นี่สิออกคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่นี่เตรียมเครื่องไว้แล้ว เตรียมมัน หน่อไม้สับแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ฟักทองพี่นี่กับ หั่นแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดเลยเดี๋ยวก็สิไปเก็บใบยะนาง เก็บใบยะนางพี่นี่สิ ปั่นใบ ช่วงเข้าพรรษาพี่นี่สิใส่บาตรซุมื้อค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นมาย่างอยู่หน้าบ้านพี่นี่เพิ่นเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย เพิ่นมาโผดมาผายแล้วพี่นี่ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดขายก็ได้ขายได้นี่จ้ะ บางคนผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักใบอันชะพลูเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่มักอันใบอีเลิศแต่ว่าพี่นี่ใส่ลองเบิ่งเพราะว่าพี่นี่เคยไปกินอยู่ร้านอาหารอยู่อุดรเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะ พี่นี่ให้ใส่ลองเบิ่ง แซ่บอยู่ แจ่วบักพริกดิบพี่นี่ตำไว้เทื่อละกิโล ยามมากินจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดตั้งแต่อ่อม อันน้ำพริกเฮาก็เอาออกจากตู้แข็งมา แล้วก็มาเปิดใส่นี่เลยค่ะ บ่ต้องอุ่น เป็นการสะดวกสบาย เป็นการบ่ยุ่งยากหลายอย่าง คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ หมากอือ หมากอือภาษาฝรั่งเศสว่า citrouille citrouille พี่นี่ก็ให้คลิปละคำแบบเป็นท้ายๆ คลิปเนาะค่ะเนาะ สร้างเสริมให้คลิปให้มีอรรถรสจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ว่าเจ้าของนี่สิเว้าเก่งดอกค่ะ อยากให้มีอรรถรสจักหน่อย บ่สิให้บ่คือไผแหมค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ พี่นี่ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ พี่นี่กะสิบ่ลืมพระคุณเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝากขอบคุณ FC ทุกๆ คน FC เก่า FC ใหม่กะได้เข้ามาเบิ่งพี่นี่แล้วกะซับสไครบ์กะขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ